ปลอมตัวเป็นGM ลงห้องไฮไลท์สตรีมเมอร์
เฮ้ย GM อาร์โตมา สวัสดีครับ สวัสดี GM ด้วยนะครับ สวัสดี GM ด้วยนะ สวัสดี GM อาร์โตด้วยครับโอ้ยสุดหล่อสุดตึงคนนี้นี่เองนะครับ โอ้แล้วพี่อาร์โตมาไงเขาดู ผมขออนุญาตจับภาพมันของ GM อาร์โตหน่อยแล้วกันคนดูนะ ไม่เหมือนเป๊ะเลย มันเหมือนทุกอย่างเลยอ่ะไอ้เอ้ย กูเอาน้ำตาไหลจริงนะคนดูมันน้ำตากูไหลจริงนะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเหมือนทุกอย่างเลยอ่ะ เงินได้8หัว หน้าขาวนะครับ ปากแดงๆไว้ใจได้กาอะไร บอกเลย
เออ
พอเขายิงได้ปุ๊บเกาะเขาจะเป็นเกาะสี่เขายิงได้ปุ๊บเกาะเขาจะเป็นเกาะสี่เลยนะครับผม
มาเลย โรติเมต
ยังไงอุ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย GM ยังคมเลย อุ้ย บอกเลยนะหลิมอ่ะ ไม่งั้นแล้ว GM เจอ
โอ้ยเฮีย
แล้ว GM เจอหน้าของสลิมเลยอุ้ยเฮ้ย GM ไอ้จู ไอ้เหี้ย GM แม่งเล่นไฮไลท์โคตรสุดอ่ะ ใช่อันนี้คือเซิร์ฟไปก่อนนะว่าแบบตัวจริงนะอะไรเงี้ยไม่มีตัวปลอมอะไรเงี้ยไม่มีตัวปลอมนะครับ และขวามาโอ้ย เม็ดเดียวเลย ขวามาผมบอกเลยไอ้เดียวตัวแดง
อุ้ย
แดงอุ้ยแล้วตัวอื่นโอ้ย โดดยิงยังโดนเลยไอ้เหี้ย ฉลามจะไปอยู่ในน้ำหรือเปล่าและแดง
โอ้ย
เอาจริงนะผมบอกเลย เจมโอ้ย ไอ้เหี้ย แล้วสามหัวหรือเปล่าแล้วเจม โอ้ย คมจัดเลยนะ GM นะครับ โอ้ย ตัวละเม็ดตัวละเม็ดเลย GM อ่ะมีร่างทรงไม่มีอะไรนะรุ่นนี้เล่นเองนะครับผมนะครับผมโอ้ยไอ้เหี้ย น่า ตัวละเม็ดเลยขนาดนั่งยิงพื้นเขายังยิงโดนเลยดูดิ อู้แล้วแดง มาแล้วขวามาแล้วยิงมา
โอ้ย
แดง มาโอ้ยแดงโอ้ยแดงโอ้ยแดง โอ้ย ระยะจูบเฮ้ยมัน ผมบอกเลย แม่งตึงทีโอ้ยแดง โอ้ยอีสิบหัวชิวชิว13หัว14 15หัวมากันน่ะกูโดนในหน้าขาวปะ1 2 3ไปไง ยัดจมูก เดี๋ยว โอ้โหเยอะแล้วกูโดนเล่นได้ไงมันเนี่ย